นี่คืองานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบสี่ งานที่แบรนด์รถยนต์ทั่วประเทศเข้ามาโชว์นวัตกรรมและขายของ แต่ในวันนี้ผมบิวและพี่ไปป์จะไม่ได้มาขายของให้คุณครับ ในคลิปนี้ผมและไปป์จะพาคุณไปป่วนรถฝั่งรถไฟฟ้ากันบ้าง เพราะว่าผมบอกเลยว่ารถพวกนี้มีอะไรมาให้เราตื่นเต้นกันเพียบเลยครับ และคลิปในวันนี้สนับสนุนโดย
เอซ ซิสเต็ม โซลูชั่น ตัวจริงโซลาร์เซลล์ คุยง่าย จบไว ไม่ทิ้งงาน
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบรนด์รถไฟฟ้าพรีเมียมที่มาแรงจากดินแดนแผ่นดินใหญ่กันก่อนเลยดีกว่ากับ
อ่าใช่ Zeekr
Zeekr Zeekr Zeekr
อันนี้กล้องหรือปุ่มเนี่ย อืม
วัสดุวัสดุตรงนี้ก็ทั่วไป ตรงนี้มีอะไร
Sorry
อ่า ชุดชาร์จ แล้วก็มีเสื้อ safety มาให้ด้วย เวลาชาร์จข้างนอก
เฮ้ยดีนะเนี่ย นี่เหมือนรถยุโรปเลย
นะตอสฟูป่ะ เพราะว่าคันนี้คือรถยุโรปที่เกิดในจีนเฉยๆ
อ้าวตายละโหกูเจอประตูแบบนี้
ไม่กล้าจับเลยประตูนี้ ยังไงอะ
What's in the box ดูก่อน โอเค
นั่นไง เราโง่เองแหละเขา
เดี๋ยวนะทำไมข้างในดีกว่าวอลโว่วะเนี่ย
เขาบอกแล้ว
ไอ้ไปพูดถูกเลยเนี่ย
คันเนี้ยเขาทำมาเพื่อแบบเขาบอกว่า เฮ้ยวอลโว่มีอะไรไม่ดีวะ อ้าว เราทำคันนี้ใหม่
เฮ้ย ดูดูดูสวิตช์กระจกก่อน ว้าเลื่อนขึ้นเพื่อเลื่อนลงนะ แล้วก็เลื่อนลงเพื่อเลื่อนขึ้น
เปิดเปิดฝั่งนี้ด้วยเหรอ
ฮะวิมีแอร์เสาบีด้วยอ่ะ
อู้แอร์เสาบี ผมชอบดีไซน์เบาะเขามากเลย ดีไซน์เบาะมันคือแบบอวกาศหรูๆ
ทำไมมันดูดีกว่าวอลโว่วะ
เอ้า กีรี่ซื้อวอลโว่ไปเพื่อแบบดูเขาเขาเอาไปไปเอาโน้ตฮาวแล้วแบบ
เอามาเพื่อมาทำคันนี้ใช่ไหม
เออ จริงๆ
ตุ๊กปุ่มประตู โอ้ my god โหใช้โคตรลำบากเลย ถ้าแบรนด์รถญี่ปุ่นเขาจะยามาฮ่าทำเครื่องให้นะฮะ <laughs> แบรนด์นี้ยามาฮ่าทำเครื่องเสียง
เอาก็ยังดีก็ดีกว่าให้เป็นโนมาด้วยไอ้สัตว์
บอกเลยนะไอ้ซันรูฟแบบเนี้ยแม่งร้อนหัวชิบหาย
ร้อน
แบบมันมันมันมี wow factor สูงอะแต่แบบมันประหยัดต้นทุนโดยการแบบคุณไม่ต้องทำ mechanism แบบแบบเปิดปิดใช่ป่ะ
ปิดแล้วเหรอ
แล้วคิดว่าแบบไอ้ mechanism การเปิดปิดอะน่าจะแพงแล้วบวกกับว่าแบบทำแบบเนี้ยมันมัน
อืม อ่า
wow factor มันสูงอะ
ใช่
แล้วก็แบบอ่ะไม่ต้องมีม่านมาให้ไปติดฟิล์มเป็นปัญหาของลูกค้า ก็เนี่ยแบบทำรถให้มันดีขึ้นแล้วก็ให้เป็นปัญหาของลูกค้าที่หลังอะ
มันควรจะมีตัวที่แบบ option น้อยลงโดยที่ราคาทึบไหม แล้วก็แบบถูกถูกให้กูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โทษนะไอ้เหี้ย
เอ้า
วอลโว่ก็ไม่มีอันนี้
เอ้า เป็นไง เขาพัฒนาแล้ว นี่จีนนำไกลนำไปแล้ว
วอลโว่โดนวางหมากไว้หมดเลยเนี่ย
วอลโว่โดน nerf แล้ว
เวลาคุณโดนคนอื่นซื้อไปก็จะเป็นอย่างเงี้ย
สูญเสียความเป็นตัวตนนะแล้วเขาก็จะดีกว่าคุณ
ใช่นี่คืออะไรเนี่ย วอลโว่ก็มีแต่อยู่ตรงนี้
ข้างหลังไหนเดี๋ยวเอาเอาเอานี่ขึ้นดิกูอยากรู้ว่าความสบายเป็นไง มันก็ไม่ได้แย่นะ ตัวไหนนะที่เขาทะเลาะกันอะ <coughs> วอลโว่ที่บอกนั่งสบายอะ
เนี่ยแหละ
ก็ตัวนี้อีเอ็กซ์
อีเอ็กซ์ สามสิบเนี่ยแหละ
สามสิบ ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เราเรายังไม่ได้ปรับเบาะหน้าเราเราเรายังไม่รู้ว่าว่านั่งนั่งดีจริงขนาดไหน
เรายังไม่ปรับเบาะหน้า ไม่ไอที่วอลโว่มันนั่งไม่ดีอ่ะ
อ่า
ไอไอโป่งล้อตรงเนี้ยมันมันเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วมันนั่งบนเบาะหลังเลย อันนี้มันเข้าเข้าง่ายกว่ากูว่าตอนตอนนั่งนั่งหลังอ่ะ
อืม เกิน อ่า
มันมันนั่งบนล้อหลังเลยอ่ะแล้วแบบมันอย่างเงี้ย อีเอ็กซ์
อ่า
สามสิบอ่ะ
เออ
พอมันนั่งตรงล้อหลังอะล้อหลังเวลามันขึ้นลงอ่ะมันมันรู้สึกหมดเลยไง
ชอบชอบมากเลยชอบชอบดีไซน์มันคือมันคือดีไซน์ที่แบบ สิ่งที่ดีไซน์ควรจะเป็นอะ เข้ามาแล้วมันว้าวอะ
ใช่ไหม
เออ
ประตูโคตรเฟี้ยวเลยอะ
หน้าตา
เฮ้ยฝากระโปรงเหมือน Lamborghini เลย
ตัดแค่ตรงนี้ไปนะเฮ้ยนี่มัน
สันๆเลย อืม
Lamborghini นี่
Lamborghini ฮะ
ลำอ่า Lamborghini Jazz
แล้วไฟไฟหน้ามีกลิ่นพากานี่อยู่นิดนึง
อ่ะสวยไหมเอาจริงแค่แค่มองนะคิดว่าสวยไหม
กูยังเข้าไม่ถึงพูดตรงๆเลย
หรือว่าหรือว่ามันยังแบบมันมันยังไม่ซึมเข้าไป
กูยังเข้าไม่ถึงเหมือนแบบมึงกินคาโบนาร่าสไตล์ไทยมาตลอดซึ่งมันเป็นครีมผสมแป้งแล้วก็มีชีสมาหน่อยนึง
อ่า
แล้วมึงไปเจอคาโบนาร่าแท้แล้วแบบเละเลี่ยนไม่เหมือนคาโบนาร่าไทยเลยแบบอิตาลีมันทำไม่อร่อยว่ะ
แล้วก็ โอเคเห็นภาพนะชอบ
กูยังเข้าไม่ถึงกูยังเข้าไม่ถึง
พักโฆษณาสักครู่ ขอพักเบรกสักครู่ เพราะว่าตอนนี้เรามีกาแฟคั่วขายใน Shopee แล้วนะครับ เรามี สอง ตัวเป็นกาแฟจากแม่จันใต้ทั้งคู่ Daily Driver จะเป็นกาแฟคั่วกลางค่อนเข้ม ชงเอสเปรสโซ่อร่อยมาก และอีกตัวหนึ่ง Sunday Morning จะเป็นคั่วกลาง Honey Process กลิ่นหอมหวานชัด และกลิ่นช็อกมาเต็มๆ สำหรับใครที่สนใจ คิว อาร์ Code Shopee บนหน้าจอ หรือคลิกลิงก์ที่ใน pin comment หรือ Description ได้เลยครับ
แวบแรกเลยนะ เหมือน บี วาย ดี Seal ที่กูบอกไม่ใช่ กูคือ Aston Martin
ข้างๆเหมือน บี วาย ดี Seal
เออ
Aston Martin มาจากไหนเลยครับ
เป็น
นอกจากชื่อ
เนี่ยไอ้ไอ้ข้างหน้าความแบบบลุกขึ้นมาเนี่ย
เห็นอยู่แต่คันนี้พอมันเป็นแพลตฟอร์ม อี วี มันมันสูง มันจะสูงกว่า Aston Martin
โอ้ย Aston Martin นั่นเรียบแปร่เลยแบบแบนแป๊ดเลย
อืม มันจะ sleek ซึ่งคันนี้มัน
เออ
sleek
มันมัน มันเป็นแบบเหมือนเหมือนเหมือนมึงเป็นฝาแฝดมึงแบบมี บี วาย ดี ออกมาสองคน
อือฮึ
บี วาย ดี Seal มาสองคน อีกคนก็โอเคกูคือ บี วาย ดี Seal อีกคนแม่งเอาแบบไปย้อมผมทองใส่ตาฟ้าไม่กูคือเจมส์บอนด์อะไรอย่างนั้น
อืม เจมส์บอนด์ มิสเตอร์บอนด์
อะไร
so many cameras
ทำไมทำไมมันมันต้องใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ประตูอ่ะ มันแบบเข้าไปแล้วแบบมันเบามากเลย กลัวว่ามันหนึ่งมันจะหนีบกูมากเลยนะ รถแบรนด์ใหม่ๆเขา push เรื่องดีไซน์กันเยอะเหมือนแบบแบบดีไซน์ที่แบบไม่มีแบบไม่มีโมเดิม
พอ
หรือไม่มีซัพพลายเออร์เดิมแบบรถญี่ปุ่น รถเยอรมันเงี้ย มันมันเปิดเหมือนกับโอกาสสำหรับแบบเขาเรียกอะไรอะกระดาษสีขาวที่แบบคุณเขียนขึ้นมาใหม่อะไรอย่างงี้ได้เลยไง พอพอพอนึกภาพตามกูออกใช่ไหม
อ่า สิ่งที่กูคิดอ่ะคือด้วยว่าจากหลักการในการวางเครื่องอ่ะ
อืม
มันคือต้องเป็นตัวเครื่องใช่ไหมแล้วก็ลากออกมาเพื่อระบบส่งกำลังแต่ณตอนเนี้ยมันคือแบตเตอรี่
อืม ใช่ ใช่
แล้วก็มอเตอร์วางวางวางแม่งเหลือที่อีกเยอะเลย
ถูก ใช่
จะไปจะดีไซน์ยังไงก็ได้ก็เริ่มได้แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออ
เหมือนกับ supply chain อะที่แบบ
อืม
เฮ้ย เซนเซอร์กูเป็นแบบนี้ เฮ้ย seat belt ที่กูผลิตมาเป็นแบบนี้เฮ้ย
อืม
ไฟท้ายที่กูผลิตมาเป็นแบบนี้ กูแปลงเป็นแบบนั้นไม่ได้
ถูก
แต่เนี่ยดูดิ
ไม่เป็นไรกูทำเอง
นึกออกฮะมันมันเออมันก็เลยแบบเปิดเปิดโอกาสใหม่ใหม่ขึ้นมาเยอะมากเขาไปดูข้างในกัน โอ้我是泰国人เนี่ย
อ้าวไปเองครับ
โอ้ my god อ่าดีนะกูตั้งใจเรียนภาษาจีนตอนกูอยู่
ทำไมวะ
high school เขาบอกว่า ประเทศจีนจะครองโลกตอนที่กูเรียนอยู่อะช่วง high school อะ
เออ แล้วตอนเนี้ย
ดูดิ มอเตอร์โชว์มีรถจีนอยู่ครึ่งหนึ่งแล้วเฮ้ยไม่เจ็ดร้อยโลเลยเหรอ
เฮ้ย
เจ็ดร้อยโลเลยเหรอ I'm skeptical of that นี่อะไรเนี่ย
来了。
我是泰国人
网络出小差了，请先下载离线地图，再来导航吧。
ลำบากเลยทีนี้
ลำบาก <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะมันปรับทั้งหัวเลยเว้ย
เพราะความอ๋อ
ทำไมไม่ปรับแค่กระจกอ่ะเนี่ยเนี่ยที่ผมบอกไงว่าแบบซัพพลายเออร์เขาทำมาให้แบบคุณปรับแค่กระจกอ่ะคุณ innovate อะไรไม่ได้อะนึกออกใช่ไหม
นี่ก็เสียง่ายสิวะ
กูรู้สึกเวลามอไซค์เฉียวอะ
เออมอไซค์เฉียวเนี่ยทำไงก็ลงแล้วก็ไปหมดเลยเอ้ยยังไงเปิด โอ
นี่ยังกับ้ไฟ TikTok เอ้ยหัวเจ้มาอีกแล้ว
我在。
no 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 TikTok โอเคนี่ที่ชาร์จโทรศัพท์สองอันนะฮะ
สองอัน ใช้ได้เลย
เดี๋ยวเมียโทร
เมียโทรด้วย
รถไฟฟ้านี่คือข้อดีของรถไฟฟ้านะฮะ
อืม
อ่าเปิดแอร์ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องก็เย็น
อ่า ใช่ไหม
นี่ อ่า เป็นไง
Why
You're in the future now สัก
Why
มันแก้ไขปัญหาที่ไม่เคยมีคนบอกเป็นปัญหา
กูไม่กูไม่เคยมีปัญหานี้เลยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เออ เฮ้ยอันนี้กูชอบเวลาแบบจอดรถร้อนๆอ่ะเปิดให้มันคลายคลายความร้อนออกไปนิดนึงอ่ะนี
ฮะ
่ ไม่ต้องเหม็นน้ำมันเครื่องไม่ต้องมาดึง dipstick เช็คน้ำมันเครื่อง นี่คืออนาคตนะครับ เติมแค่น้ำยาปัดน้ำฝนนะเอออันนี้เก็บอะไรดี
ที่ปัด ไอ้ตัว ไอ้ตัวนี้มันเย็น
ที่ชาร์จว่าร้อนเพราะส่วนใหญ่เขาเอาระบบไอ้แผงรังผึ้งอะไรอยู่ข้างหน้าหมดเนี่ย
มันก็ต้องร้อนเนาะ
ร้อนแหละ
เราไม่เก็บ
อย่าอย่าเก็บไอติมตรงนี้แล้วกัน อ่ะชึบชึบ
และสำหรับคันต่อไปนี้เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ผมได้ลองขับแล้ว แล้วบอกได้เลยว่าขับดี
นั่งหลังเลยไหม
แต่
ได้
เดี๋ยวกูปรับเบาะหน้า
เสียดายที่ เหมือนว่ารถคันนี้กำลังโดน nerf อะไรบางอย่าง
เนี่ย เนี่ยวอลโว่อ่ะโดน
โดนกิลลี่ nerf
โดนโดนกักแล้วอ่ะไปขึ้นหลังเลย
ครับพี่
นี่ตัวเริ่มต้นปะใช่ใช่นี่ตัวคอนี่ตัวเริ่มต้นเพราะว่า
Single motor เออ
manual หลายอย่างคือคันนี้วอลโว่เขาพยายามแบบประหยัดต้นทุนหลายอย่างมากเลยแบบแบบในในเรื่องของปุ่มอะไรต่างๆอ่ะ
อืม
แบบถ้าเกิดเรามาดูแผงประตูอ่ะถ้าเกิดรถปกติเขาต้องมีไอ้พวกสวิตช์เปิดปิดแบบปลดล็อกรถแล้วก็แบบสวิตช์ควบคุมกระจกใช่ปะ
ใช่
พอวอลโว่เอาไปคุมผ่านจอกับพวงมาลัยอ่ะเขาทำแผงประตูลานผลิต เอส เค ยู เดียว ทั่วโลกแล้วพอมันผลิตง่ายขึ้นมาเขาก็ลดราคาลงมาได้
อ๋อ
มันมันเป็น compromise หนึ่งในหลาย ๆ อย่างที่ Volvo ทำกับรถคันนี้เพื่อให้ราคามันต่ำกว่า สอง ล้านแท้ ไม่ใช่แบบลดราคาแบบล้านเก้าเก้ามาอย่างนี้แล้วแบบคุณต้องมาจ่ายค่าแบบดอกเบี้ยมันก็ทะลุสองล้านแล้วนึกนึกออกใช่ไหมเข้ามาแบบแล้วจะรู้สึกว่าแบบหลาย ๆ อย่างมันคือแบบการประหยัดต้นทุนอะอย่างเรื่องของลำโพงตรงนี้เขาไม่ต้องเดินสายไฟมาที่ประตูเขาแค่ใส่ไว้ตรงกลางตรงเนี้ย
ใช่ เออ
เป็น soundbar นึกออกใช่ป่ะว่าแบบมันผลิตง่ายขึ้นเยอะขนาดไหนอะ
นึกออก เพราะมันเป็นอุปกรณ์ชิ้นเดียววางเข้าไปได้เลย
ถูกต้องอย่างไอ้ Vios เห็บหมาก็เป็นจอไอ้กลางอันเดียวถูกป่ะ
เออ
วอลโว่ก็เหมือนกันไม่ต้องทำแบบขับซ้ายขับขวาก็ทำแค่อันเดียวแล้วก็ย้ายพวงมาลัยเอา แล้วก็ไอ้วัสดุตรงเนี้ยวัสดุรีไซเคิลหมดเลยเขาบอกทำมาจากพลาสติก พี อี แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเขาบอกว่าทำมาจากผ้าเดนิมผ้ายีนนั่นแหละ
อ่า อืม
ผ้ายีนรีไซเคิลกางเกงยีนที่คุณทิ้งทิ้งไปเนี่ยก็อยู่อยู่ในเนี้ย
เขาเขาจะไปอยู่ในมอนโว่คันนั้นเหรอเอ้า
ก็เออ ก็ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่แบบห้องโดยสารที่แบบพรีเมียมที่สุดอะแต่มันดูดีแต่มันดูดี
อ่ะ ก็จะบอกว่าไอ้คันเนี้ยรูปทรงหรืออะไรก็ตามอะเบาะเหมือน Zeekr คันเมื่อกี้เลย Zeekr X อะ
อืม
แล้วเบาะหลังที่บอกว่านั่งได้อะ
อืม
คือไม่สามารถที่จะตั้งตั้งตั้งเข่าให้ชันได้เนี่ย
อืมน่าเนี่ยบิวขับท่าเนี้ยประมาณ
เออไม่ได้ มันจะต้องแบะออกแล้วแบะออกมันก็คือจะไปแบบเบียดคนข้างๆละ หัวก็คือ Zeekr ยังเหลืออีกนิดนึงแต่นี่คือแบบหัวชนเลย
จริงๆมันมีตัวที่เป็นซันรูฟอะเดี๋ยวไปดูตัวที่เป็นซันรูฟว่าว่าจะเป็น
หัวถูเลย เอออาจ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 จะว่าไอ้ Zeekr มันเป็นในตัวกระจก
เนี่ยดูดิที่ที่จับมือตรงนี้ไม่มีไม่มีสักอันเลยอะอ่ะมา
อ่ะแล้วตรงนี้ก็จะไม่มีไอ้ที่เปิดเปิดกระจกด้วยเปิดกระจกก็จะมาอยู่ตรงนี้
ใช่แล้วมันลำบากมากเลยแบบเวลาถ่ายแล้วแบบต้องต้องเอื้อมมือไปเปิดกระจกจากข้างในอะ
เออ
เพราะว่าแบบมันคือการแบบ ทำให้ลายผลิตมันมันมันเร็วขึ้นอะ
เออมันก็เป็นเรื่องที่ดีมั้งถ้าเราพูดถึงว่ามันคือ sustainability
บิวว่าอันนี้เป็นเรื่องของแบบเขาผลิตง่ายขึ้นให้ให้ให้มันลดออกมาเยอะขึ้นแล้วก็
แบบ ผลิตง่ายขึ้นลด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 ต้นทุนลดพลังงานลดอะไรก็ตาม
ลดต้นทุนอะไรต่างๆใช่
มันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้มั้งถอยหลังหนึ่ง
อืม
step เพื่อแบบการการยั่งยืนอะไรอย่างนี้ป่ะ
ถอยหลังเลย เอาจริงนะถ้าหาแบบพวกรถไฟฟ้าที่แบบแล้วแบบคุณไม่เชื่อใจแบรนด์จีนอ่ะ
อืม
มันมันก็มีมีคันเนี้ยเพิ่มเข้ามาในในตัวเลือกราคาไม่ถึงสองล้าน
อ๋อเราเราเราไม่ได้มองที่เทสลาเพราะว่าเทสลามันไปแล้วนะเลย
เออเทสลาก็มีอีกเป็นอีกเป็นตัวเลือกแล้วก็นี่เป็นอีกอีกตัวเลือก เนี่ยแล้วคุณลองคิดดูนะถ้าเกิดเขาเอาไอ้ที่เลื่อนเบาะไปบังคับให้ทำในจออย่างเดียวอะลำบากขนาดไหนอะแล้วแบบสมมุติแบบคุณคุณใช้รถกับแฟนอย่างเงี้ยแฟนคุณอาจจะสูงแค่เนี้ย แล้วแบบ
อืม
นึกนึกออกใช่ป่ะ
เข้าใจเพื่อที่
คือคือยาวออกนะ
เหมือนเดิม ที่ไม่สามารถตั้งเข่าชันขึ้น <laughs> ใจเย็นไอ้สัตว์
อ่าเนี่ยประมาณเนี้ยครับ
นั่นเนี่ยก็คือต้องแบบแบะขาออกละพอมันมีกระจก
ใช่
มันก็จะมันก็จะดีมันก็จะเหมือนไอ้ Zeekr เมื่อกี้
อ่า
ก็โอเคมันก็จะดีขึ้น
ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น แต่ทำไมเบาะเบาะนั่นผมถึงนั่งได้
เออ Zeekr มันดูนั่งสบายกว่านะ
เออทำไมทั้งที่พื้นฐานมันควรจะเหมือนกันปะ
ใช่
แปลก
แล้วแล้วเนี่ยดูไอ้วัสดุไอ้รีไซเคิลไม่รู้ข้างหลังเห็นไหมนะ
เออ เห็นเห็นเห็นมีข้างหลังก็มีเหมือนกัน
คือคนบางคนนี่พยายามแบบหลีกเลี่ยงไอ้พลาสติกพวกนี้เลยนะ เพราะว่าแบบมันทำให้เทสโทสเตอโรนของคุณลดลงอ่ะ
เขาบอกว่าเขาลดพลาสติกที่มันกระจายอยู่ในธรรมชาติมารวมกันอยู่ในนี้แทน
ก็มันมารวมอยู่ที่คุณแทนไง
เออเขาเรียกว่า
รักโลกได้นะ แต่อย่าทำให้ ตัวคุณลำบากอ่ะผมผมคิดอย่างเงี้ย
รักโลกได้อย่าทำร้ายกูก็เป็นพอ
เออ ก็แล้วแต่ละกัน เพราะว่ามันมีเทสลาในตลาดอีกคันนึงอะ
ครับขยับเบาะให้หน่อยครับพี่
ฮะ
ขยับเบาะให้หน่อยครับ
ไม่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 
ไม่เฮียแล้ว
และสำหรับคันสุดท้ายในคลิปนี้ผมจะพาไปดูรถไฟฟ้าอีกคันหนึ่งที่ผมประทับใจ
กูรู้สึกแบบล้อมันเล็กไปสำหรับ เดี๋ยวไปดูคัน
แต่มันอาจจะไม่ได้ perfect ไปซะทุกเรื่อง
ไปดูรถยอดรถยอด ว่าคันเนี้ยกูกู impress มาก
รถยอดนิยมอะนะ นั่งตรงไหน
มึงไปนั่งหลัง พี่กบไปนั่งหน้าเลยครับ เพราะคันนี้แม่งใหญ่มาก ใหญ่ไหม
นั่งสบายมาก
ใช่
อู้ดีมากเลย
กูนั่งไขว่ห้างได้
รถครอบครัวเหรอ
รถครอบครัว
แล้วข้างนี่นี่ข้างหลังก็ยังเหลือที่วางของนี่เยอะเลยนะ
เหลือ
โอ้ว่ะแต่กับราคานะ หนึ่งล้าน
ไม่ถึงแล้ว
บอมันลดไปแล้ว
<laughs> ลดมาสี่รอบแล้ว
ลด
ตอนนี้เหลือต่ำกว่าล้านแล้ว
อ๋อ โอเคดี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 
ใช่ปะเข้าใจว่าแบบคันนี้กูสำหรับกูนะ
ดีดี เออ
อันเนี้ยเหมาะเป็นแบบพวก fleet car ที่แบบเป็นรถเช่าเป็นรถแท็กซี่อะไรเงี้ย
อืมดูใช้ง่ายบรรทุกได้นั่งได้ดี คนไปไปกันได้หลายคน
เป็นรถสนามบินพวกเนี้ย
ดีนะ
แบบเหมาะมาก เหมาะมาก เหมาะจริงๆเหมาะจริงๆแล้วเชื่อว่าคันนี้น่าจะน่าขายดีในกลุ่มกลุ่มกลุ่มคนที่แบบกำลังหารถใหญ่
อืมคนเมืองที่หารถใหญ่นะ
ๆ เออ แต่แบบไอ้คันเนี้ย รู้สึกว่าแบบลูกเล่นที่แบบ
อ่า
เอามาแบบล่อตาล่อใจคนอ่ะ จะสู้พวก บี วาย ดี จะสู้พวก เอ็ม จี ไม่ได้
แต่
แต่คือคันเนี้ยขับอ่ะไม่มีปัญหาเลยเลยนะ บิวบิวไปลองขับที่ไปเขาใหญ่ไปกลับอ่ะ กินแบตก็ปกติ แล้วก็ไอ้เหี้ยมอเตอร์อะ
อืม
แรง
เหรอ
ใช่แรงกว่าคันอื่น
ว้าว
อย่างกูดแคทอะตึ้งแล้วก็เออ คันเนี้ย ตึ้งแล้วเออ แล้วก็ช่วงล่างอะออกนุ่มก็คือรูดไปเลย แต่ แอบเวียนหัวถ้าเกิดใครเป็นคนที่แบบเมารถง่ายจะแอบเวียนหัวเพราะรถมันมันแอบนั่งสูงแล้วก็มันมีความโคลงเคงซ้ายขวาอยู่เยอะ
เข้าใจได้
คือคือมันโคลงเคงแต่แบบไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่มีความโคลงเคงใครเมารถง่ายระวังไว้
อืม โอเค นั่งสบายมาก
อันนี้คือแบบพาพ่อแม่มาดูว่าแบบเตรียมควักเงินจองต้องระวัง
เฮ้ยขนาดนั้นต้องระวังเลยนะ
ต้องระวัง
ต้องพาพาไปดูที่อื่นก่อนนะ
พาพาเออพอพาพ่อแม่มาดูไม่ได้อะ
<laughs>
คนที่คนที่แบบผู้ใหญ่ชอบรถใหญ่ๆอ่ะพามาดูไม่ได้
โอ้ยน่ากลัวจังเลย
น่ากลัวเสียเงิน
และถ้าเกิดคุณดูมาถึงจุดนี้แล้ว เรายังมีคลิปมอเตอร์โชว์ในปีนี้ให้อีก สอง คลิปสำหรับสายรถกระบะ และสำหรับสายรถสปอร์ต roadster ไปชมกันได้เลยครับ และสำหรับคลิปนี้ในวันนี้ผมก็มีเวลาเพียงแค่เท่านี้ ขอบคุณมากครับ